ตำข้าวให้ข้าวต้มเดะเนาะ อืม ไฟมีมา ก็เลยบดมีได้
เล็บดำสิเนาะ
ยากมาก ไม่ได้โฟกัสแห้งดำแห้งเซฟ มี คนเฮ็ดมะโขมะพร้าวก็มีได้ ตำแล้วแล้วก็มีวิธีเฮ็ดอีกเนาะเคิงแล้วบัดนี้
เอาแหละ ไปนอนก้ม มันหือขี้เละย้อยสำนี้ละ เอ้ย มูลบ้องยังไม้หื่นเขาเนาะ
ยับเข้ามาแน่
อีแม่กูมะพร้าวเดี๋ยววะ น้องเจ้าเคยเฮ็ดบ่แบบนี้วะนี่ เว้าก็มีเป็น
โคตรก่อน
คือหวานจ้องตองที่มันรู้ฮะ
ผ่าผ้า
บ่ว่า
ก็แหละมาก
ใส่
ทำตามขั้นตอนต้องลดตองก่อนจะห่อ ยังจะแม่ค่ะ อันนี้แกไม่ได้มีงานเลยเนาะคิดเยอะกับห่อกินกันเองเนาะ พากันคิดเยอะ
ยังได้ซีรีส์
อืม ยากไปเยื่องเชื่อเขาตำ ร่นตองแล้วแล้วเนาะก็จะมาขั้นตอน โค่มะพร้าวไว้เฮ็ดไส้เนาะ อืมงามขนาด
อย่างนี้มันคือตู้เย็นแหละ โมมันลอย
โค่ไปเรื่อยๆจนมันเหลืองแฮมเนาะ แล้วก็จะเอามาห่อใส่ข้าวที่ตำ
เออค่ะเนี่ย
ห่อใส่ข้าวที่ตำอันนั้น
มันคือควัน เออ
ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เฮ็ดแล้วแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ อื้อหือ งามอันดิ
คนตะเก้าผู้ใดมีแม่นเดี๋ยวนี้ท่ายึกอีเอาได้ผู้อี